สวัสดีครับ FC ยามเช้าครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาเช็ค อันนี้ให้ FC ครับผมเนาะ หุ่นนกอีลุ่มครับผมตัวนี้ตัวกลางปีกเดี๋ยวมานับให้ก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว 2 3ก็ฝากให้หมดนี่เลยครับผม ตอนนี้ก็ไม่พอเพราะทำอยู่ทำไม่ทันครับผม นะ รูปแบบ ก็จะเป็นลายกลางปีกครับผม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม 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 นี่ ด้านบน เช็คให้ก่อนครับ ว่ามันได้กี่ตัว ตัวนี้ก็เป็น ตัวกลางปีก ตัวที่ไม่กลางปีกก็ต่างหากครับผม มีอยู่สองรุ่น เดี๋ยวขอนับก่อน อันนี้ฝากให้ FC ทั้งหมดเลย เดี๋ยวก็จะได้ทำต่อครับผมเพราะว่ามันไม่ทัน1 2 3 4ก็เป็นแถวละ5ตัว เป็นพลาสติกเป็น เหมือนยาง EVA ครับผม เอามาทำตัวนี้ก็สวยครับผมออกกลางปีกดีดี ตัวนี้นะ สวยสวยสวย ท่าก้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวละ5อันนี้ก็ ปีกมันก็พับได้ด้วยครับเด้อ พับได้ลงได้ขึ้นได้ แต่กลางปีกแบบนี้ก็ได้ มันจะบิน ก็ทำได้ครับผม ปีกมันจะบิน ท่าเหมือนจะบิน อันนี้ฝากให้ FC ด้วยครับด้วยทั้งหมดเลยตัวนี้ ขั้นเดียว ก็ฝากขอบคุณครับผม หมานๆโชคๆร่ำๆรวยๆเช่นเคย ที่สนับสนุน กับบ่าวบึงกาฬนอนนา 3 4 5 6 อันนี้รีวิวให้ FC ครับผม ทางฝั่งลาว 1 2 3 4 5อันนี้คือแห้งครับผมสีไม่ลอกนะ สีไม่ลอกครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32ทั้งหมด32ตัว32ตัวครับเอามาดู ทั้งหมดเลย32ตัว ยังไม่ครบเลยครับเดี๋ยวทำให้ใหม่ สีก็ไม่ตกนะผมนะมันแห้งแล้ว ชุดใหม่ตัวนี้ชุดใหม่ เดี๋ยวให้ดูสีว่ามันจะลอกไหมตัวนี้ไม่ลอกด้วยครับเด้อรูปไม่ออก แห้งสนิท ดัดได้นี่ครับผมเพราะว่ามันเป็นยาง ดูใกล้ๆครับ ดูลูกตา ลักษณะเป็นยางทั้งหมดครับผมยางทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็ยางตัวนี้ก็ยางที่ผมทำเท้า รีวิวให้ FC ได้รับชม ฝากขอบคุณนะครับเด้ออันนี้ ทางพี่น้องฝั่งลาว รับช่วงต่อ ก็ยังไม่พอครับผมเดี๋ยวทำเพิ่มเพราะว่า ต้องมาตัดยางแล้วก็ทำแต่ขั้นตอนทำก็คือไม่ได้ ต้องทำทั้งวันครับผมไม่มีเวลามาจับโทรศัพท์แล้วก็ เราค่อยมาทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็แต่งเท้าแต่งสี เอาคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ FC ก็ขอให้มันหมานทุกโชคๆร่ำๆรวยๆทุกท่านครับผมโอเคครับ